เอาละฮะเรามาพบกับเกม Delivery 3D นะฮะ เป็นเกมน่าจะเกี่ยวกับการขนส่งสินค้านะครับ ไปยังเป้าหมายนะครับ ให้ได้ มากที่สุดหรือเปล่า ยังไงก็เกมนี้ดูแล้วน่าจะมีโฆษณาเยอะนะฮะ คิดว่าน่าจะมีโฆษณาเยอะ เดี๋ยวเราลองเล่นกันไปสักครู่หนึ่ง ถ้าตรงไหนมีโฆษณาเดี๋ยวผมจะพยายามตัดออกดูกันแล้วกัน <laughs> นะครับ ต่อกันเลยดีกว่าครับวันนี้ <coughs> ช่วงแรกก็อาจจะมีติดขัดๆหน่อยหนึ่ง ค่อยๆลองเล่นไปดูนะครับ ส่งของเข้ามาต้องการ3อันนะฮะ เองจะรอคน เดินข้ามทางมาลายไปต่อนะฮะ ลูกค้าคนนี้ต้องการ มี4ชิ้นฮะแน่นอนครับ มอบให้เลยครับ4ชิ้น เอารถก่อน คนนี้5นะฮะ อย่างรวดเร็วเลย ไป รถไฟมา ตามมารถไฟมา ตอนนี้สำนักงานของเราก็มีอยู่ข้างหน้าเกมนี้เหมือนจะประมาณว่าเราจะเป็นคนสร้างสำนักงานนะครับ เราก็จะหาเงินจากการนำของต่างๆเนี่ยไปส่ง ก็อัพสักหน่อยอัพสักหน่อยอัพไป ตอนนี้เราก็ได้อัพขั้นมาแล้วครับในระดับหนึ่ง เราจะเริ่มสตาร์ทอยู่ที่กล่อง3ใบนะฮะ ความเร็วของรถก็ค่อนข้างที่จะเร็ว มอบไปครับ จอดครับจอดจอด เก็บกล่องครับระหว่างทาง มอบให้ไปครับรีบครับรีบ โอ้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 โห โดดแรงครับ บังคับไม่อยู่ โอเคโอเคฮะไม่เป็นไรฮะ เอาพอได้เอาพอได้พอ ถือว่าการส่งครั้งนี้ไม่ค่อยประสบผลความสำเร็จเท่าไหร่นะฮะ มาฮะ ไปกันต่อ ไปเลยฮะ รีบครับรีบ รีบมาก็ไม่ดีฮะส่งใหม่ รอคนข้ามถนนครับ เอาไปทีกอง รอรถไฟก่อนนะฮะ 5กล่องเลี้ยว ไป7กล่องฮะเต็ม กินเต็มครับบอกเลยกินเต็ม ส่งเงินครับ เอาไปเลยนะฮะสำหรับ เหมือนจะได้ คนขับคนใหม่นะครับ เราเหมือนจะได้คนขับคนใหม่มานะฮะ ลอง ดูฮะ เป็นพี่เสือมานะฮะ เสือขับรถนะฮะ แล้วก็อัพ โอเค ไปต่อครับ เก็บเงินฮะ โบนัสนะครับช่วงโบนัส เก็บเงินเก็บเงิน โอ้โหโอ้ไม่ทันฮะ โอ้โอ้ย มา อันนึงก็ไม่ได้ อันนี้ เอา พอได้อีก จะล้มอ่ะมันจะล้ม สูงเกินไปครับ เหมือนจะล้มไป สำนักงานเสร็จแล้วครับคนเข้ามาทำงานกันได้ สร้างต่อไปอีกครับ ส่วนเสริม <coughs> มีโหมด Racing นะครับแต่ว่า เอาไว้ทีหลังก่อนนะฮะ เราจะมาที่โหมด ส่งของกันก่อน ปัดไปไปโอ้โหเฉียดดากนิดเดียว แก้ ฟาร์มวัวกระทิงนะฮะไป ยังรอดครับพี่เสือเราไปครับส่งไปอีก6กล่อง เก็บกล่องขึ้นมาฮะ ไป ตรงนี้ฟาร์มแกะ รอครับต้องรอครับต้องใช้เวลา นะครับแล้วก็ยกล้อไป ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง ส่งเงินครับ สร้างเยอะแล้วนะฮะสร้างเยอะแล้ว ที่เก็บสินค้านะครับตรงนี้เก็บ ไปต่อครับ3กล่องครับเลี้ยวขวาไป จอดแป๊บหนึ่งส่ง4กล่อง ฟาร์มแกะฟาร์มแพะนะครับตรงนี้ อย่าถูกชนก็พอนะฮะ ไปครับ ตรงนี้ ทำไมต้องหมุนหมุนอ้อมๆกันด้วย ไป เราสร้างอย่างเดียวครับ ตอนนี้เราก็จะมีรถคันใหม่นะครับแต่ก็ต้องดูโฆษณาก่อน อย่าไปกังวลเลย เท่าที่ได้ โอเคครับ ไปต่อ ครับสำหรับโบนัสนะครับ ยาวไปครับยาวไป ครับขับรถไล่เก็บก้อนโบนัสนะฮะ นี่ก็น่าจะพอช่วยได้ บรรเทาทุกข์ ที่อยู่ที่บ้านได้นะฮะ พอได้ชดใช้หนี้สินนะฮะที่ทำกล่องพัสดุนั้น ตกหล่น พอได้เอาไปใช้หนี้สินสำหรับการที่เอาของสินค้านะครับตกหล่นไป แล้วก็ไปชดใช้หนี้นะฮะ โอเคครับตอนนี้เราก็เข้าสู่ด่านที่ 11 นะครับหรือเลเวลที่ 11 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับเราก็ จบเพียงเท่านี้แล้วกัน นะฮะสำหรับใครที่อยากดูต่อนะครับก็คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กัน นะครับเยอะๆนะฮะเดี๋ยวจะมาเล่นให้ดูใหม่ทีว่า มัน จะไปได้ถึงเลเวลที่เท่าไหร่นะฮะ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ เต้ง